พระสมเด็จหลวงพ่อพริ้งพิมพ์ไผ่ตอง บัวห้าจุดฐานเจ็ดชั้น วัดบางปะกอกรุ่นหนึ่ง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในจำนวนพระคณาจารย์ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่องนับถือของทั้งชาววัดและชาวบ้านมีอยู่ไม่น้อย ในฐานะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยามชีวิตต้องตกอยู่ในเปลวเพลิงแห่งไฟสงคราม นามจาดจงคงอีเป็นชื่อพระคณาจารย์ชั้นหัวแถวที่ใครๆก็รู้จัก นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนู หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อเลียบวัดเลาและอีกหลายต่อหลายท่านที่ได้รับการยกย่องว่าเอกอุในทางวิทยาคม พระคณาจารย์อีกรูปหนึ่งที่จะไม่อาจมองข้ามไปได้เมื่อคุยกันด้วยเรื่องพระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองฤทธิ์วิทยาคมก็คือพระครูประสาทสิกขกิจ หรือหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก พระครูผู้ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นพิเศษถือพัดจอปร อันหมายถึงพระครูที่มีเกียรติคุณในทางวิปัสสนาธุระ เรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ใครๆมักพูดถึงเขียนถึงเมื่อหัวข้อสนทนาเกี่ยวกับหลวงพ่อพริ้งนั่นคือหลวงพ่อพริ้งเป็นพระอาจารย์สำคัญรูปหนึ่งที่กรมหลวงชุมพรทรงยกย่องนับถือและไปร่ำเรียนวิชาทางพุทธาคม แม้จะทรงร่ำเรียนมากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจนหมดตำรามาแล้วก็ตามทั้งยังโปรดให้พระโอรสทั้งสามได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบางปะกอก เพื่อให้อยู่ในความดูแลของหลวงพ่อพิงค์ด้วย หลวงพ่อพิงค์สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างอันแสดงให้เห็นว่าท่านมีความสามารถหลายด้านและเจนจบในศาสตร์ทางพุทธาคมหลายแขนงทั้งผ้ายันเสื้อยันตะกรุด มงคลแขนมงคลสวมหัวพระเครื่องเนื้อผง เนื้อโลหะเนื้อดินเผาลูกอมเนื้อผงสีผึ้งทาปากและอื่นๆอีกมากมาย มีเรื่องเล่าว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นหลวงพ่อพิงค์ท่านทำลูกอมเนื้อผงแจกจนไม่ทัน กระทั่งต้องเก็บหินกรวดในลานวัดมาเสกแจกแทนลูกอมซึ่งก็ขลังไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน พระเครื่องเนื้อผงส่วนใหญ่ของหลวงพ่อพริ้งจะมีสีสันวรรณะไปทางสีเทา ทั้งเทาอ่อน เทาเข้ม เทาอมเขียว เทาอมชมพู แต่มีจำนวนไม่น้อยที่เป็นพระเนื้อผงคุกรัก เนื้อผงใบลาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์พระคง ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางหรือพิมพ์เล็ก มาฟังประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกกันครับ พระครูประสาทสิกขกิจ พริ้งอินทโชติวัดบางปะกอกมีนามเดิมว่าพริ้งเอี่ยมทศ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ปีมะเมีย ตรงกับปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสอง ที่บ้านบางปะกอก โยมบิดาชื่อเอี่ยม โยมมารดาชื่อสุน บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดราชสิทธาราม ตั้งแต่ยังเล็ก ศึกษาอักขระสมัยและพุทธาคมกับพระสังวรานุวงศ์จนเชี่ยวชาญตั้งแต่เยาว์วัย เมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดบางปะกอก เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยมีพระสุธรรมสังวรเถรวัดทองนพคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระพุทธสอนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระจันทโชโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วได้พำนักณวัดทองนพคุณ เป็นเวลาปีเศษจึงย้ายกลับมาอยู่วัดบางปะกอก ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในวัดบางปะกอก ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด หลวงพ่อพิงค์มรณภาพด้วยอาการอันสงบณวัดบางปะกอกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ